ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์ภูนะครับก็มาไลฟ์สดนะครับที่ Facebook Page วะตะนะครับเดี๋ยวก็จะแชร์ไปที่ เพจหวยหุ้นหวยไทยด้วยนะครับนะอาจจะมาก่อนเวลาสัก5 นาทีนะ ก็ถือว่า ไม่เป็นไรครับใครมาฟังย้อนหลังก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าผมมาไลฟ์สดวันนี้ จุดประสงค์หลักๆก็คือจะมาแจกหวยออมสินนะครับเป็นหลักแหละนะครับแต่ว่าก็ขอพูดเรื่องอื่นก่อนสัก5 นาทีนะขอเกริ่นนำเรื่องอื่นก่อนสัก5 นาทีแล้วกัน แล้วก็จะให้ออมสินกันนะครับวันนี้อาจารย์ขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง หวยรัฐบาลไทยนิดนึงนะคือพรุ่งนี้นะครับคือวันที่28ก็คือวันสิ้นเดือนนะเดือนนี้มันเดือนกุมภาพันธ์มันมี28วันนะครับพรุ่งนี้นะวันจันทร์นะตอนประมาณสัก2 ทุ่มโดยประมาณนะ2 ทุ่มจะมีไลฟ์สดนะครับเกี่ยวกับเรื่องแนวทางเลขหวยรัฐบาลไทยแล้วก็ ทำนายความฝันนะครับแล้วก็มี ในกลุ่ม VIP จะมีพิเศษกว่าในเพจวะตะแล้วก็เพจหวยหุ้นตรงที่ว่าในกลุ่ม VIP ทุกกลุ่มนะจะมีเลขขันน้ำมนต์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขขันน้ำมนต์ครั้งนี้ จะเป็นการแจกฟรีนะครับอีกครั้งหนึ่งในกลุ่มทุกกลุ่มนะครับซึ่งผมเองนั้น ก็ไม่ได้เปิดร่วมบุญเลขวิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับในงวดนี้ไม่ได้เปิดร่วมบุญเลขคำนวณแล้วก็ไม่ได้เปิดร่วมบุญเลขขันน้ำมนต์หรืออะไรก็ตามนะครับไม่ได้เปิดนะแล้วแต่ครับจะร่วมบุญก็ได้ไม่ร่วมบุญก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับเพราะผมถือว่างวดนี้1 มีนาคมนะครับ เป็นการแจกฟรีนะครับทั้งในเพจวะตะและก็ในกลุ่มแต่ว่าในเพจวะตะและก็เพจหวยหุ้นหวยไทยจะไม่มีขันน้ำมนต์นะครับเหมือนเดิมนะผมไม่ให้ขันน้ำมนต์นะครับนอกจากคนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นก็แปลว่าคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP ทุกกลุ่มนะครับกลุ่ม1ถึงกลุ่ม14รวมทั้งกลุ่ม KD 195กลุ่มโควิดอะไรก็ตามแต่นะครับคุณยังคงนะครับ ได้รับเลขขันน้ำมนต์ที่แม่นๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก2งวดที่ผ่านมานั้น ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเลขขันน้ำมนต์นั้นแม่นยำแค่ไหนนะครับเข้านะครับ ตลอดนะครับเลขวิ่งนี่ชัดเจนมากครับงวดที่แล้วนะอย่างที่บอกผมก็ไม่ผูกขอเท้าความเรื่องเก่าๆนะครับเอาเป็นว่าเลขคำนวณหลุดไป2ครั้งแล้วนะครับแต่เลขความฝันก็ยังแปลได้แม่นอยู่นะครับเลข ขันน้ำมนต์ยังคงแม่นยำอยู่นะครับวันนี้ออมสินครับ เราจะมาดูว่าออมสินวันนี้แนวทางเลขเป็นเลขอะไรนะครับออมสินวันนี้นะครับผมจะพูดว่าเลขมันจะไม่สูงมากนัก แล้วก็จะไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ มันจะมีตัวยืนที่เลข5กับเลข6นะครับ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วเนี่ยจริงๆสูตรมันเดินหลายตัวทีเดียวนะมันเดินตั้งแต่4 5 6 7เลยแหละนะแต่ผมก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นตรงกลางคือ5กับ6นะครับที่มีโอกาสเข้ามากกว่าซึ่ง <coughs> นะครับ สังเกตครับออมสินย้อนหลัง10งวดที่ผ่านมาคุณสังเกตไหมว่า มันไม่เคยขาดเลขมงคลนะครับ10งวดย้อนหลังไปเนี่ยจะมีเลขมงคลเข้าถึง9งวดทีเดียวครับ ไม่มาแค่งวดเดียวนะครับก็คืองวดประมาณสัก เดือนที่แล้วแล้วไงเนี่ยเมื่อ2เดือนก่อนนะครับที่มันออก721อะไรเนี่ย ไม่มีเลขมงคลครั้งเดียวเองนะที่เหลือเข้าเลขมงคลทั้งหมดเลยนะครับก็คือว่า หวยออมสินกับหวยรัฐบาลไทยคล้ายๆกัน ชอบออกเลขมงคลนะครับเป็นส่วนใหญ่เลขมงคลของเรามีอะไรบ้างนะครับ เลขมงคลในสายอาจารย์ภูจะมีเลข6เลข5เลข9แล้วก็เลข8 4ตัวนะ มงคลเลขมงคลอาจารย์ภูจะมี5 6 9 8หรือ5 6 8 9นั่นแหละ4ตัวนี้มาเป็นขาประจำ ในหวยรัฐบาลไทยแล้วก็หวย ออมสินด้วยนะครับ หวยไทยกับหวยออมสินคุณไม่ต้องคิดอะไรมาก 5หรือ6หรือ8หรือ9นะครับมันจะสลับกันมาตลอดทั้งปีทั้งชาตินะครับใช้คำนี้ดีกว่านะไม่ต้องคำนวณก็ได้ครับสุ่มมาสัก2ตัวเนี่ย5 6 8 9เนี่ยคุณเจออยู่แล้วยังไงก็ต้องเจอเพราะหวยรัฐบาลไทยหวยออมสินเนี่ยมันแก่เลขมงคล คำว่าเลขมงคลคืออะไรครับเลข5เลข6เลข8เลข9งวดนี้มา5กับ8บ้างงวดนี้มา8กับ9บ้างงวดนี้มา6กับ9บ้างมันจะสลับกันมานะครับ6กับ9แล้วก็5 8นะ4ตัวนี้แต่วันนี้ผมจะบอกว่าเลขมงคลที่ผมคาดว่าการว่ามันจะมาในหวยออมสินนะครับจากการคำนวณนะ จริงๆทางเดินเลขคำนวณมันเดินได้หลายทางแต่ทางเดินที่ชัดเจนสุดก็คือ4 5 6 7นะครับมาตัวหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆมาตัวหนึ่งก็คือ ผมให้5กับ6นะครับออมสินวันนี้บอกเลยว่า คำนวณไม่ยากนักนะครับไม่ยากนักงวดที่แล้วจะให้9กับ0นะครับฟันธง30ตัวเดียวนะครับนะมันออก31นะครับ และเลข0เลข9ก็ไม่ได้มาเลข1แทนคือ0มันเดิน901งวดที่แล้วอะ ให้9กับ0ตัด1ไปมันมา1เฉยเลยครับนะไม่เป็นไรงวดนี้ผมมั่นใจว่าการตัดดับไม่น่าจะผิดพลาดนะ เพราะเมื่อคืนก็อาจารย์ก่อนจะให้ออมสินเมื่อคืนอาจารย์ก็ฝันนะครับฝันว่าได้ไปจุดธูป นะครับจุดเทียนนะครับถวายพระสงฆ์นะครับนะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเลขที่เกี่ยวกับเลขมงคลนะครับเข้ามานะครับจุดธูปจุดเทียนมันเป็นเลข1เลข7มาแค่นี้แหละไม่1อะไรก็7อะไรอยู่แล้วนะครับนะ7ก็คือมันเป็นแท่งๆไงเทียนใช่ไหม1ก็เป็นเลข1ก็ได้เลข7ก็ได้หรือเลข9ก็ได้ จุดธูปจุดเทียนนะมีอยู่แค่3เลขฟังนะครับ เลขที่มันทั้งตั้งอ่ะเป็นแท่งๆอ่ะมีแค่7 1แล้วก็9นะครับวันนี้ผมจะให้นะครับเลขมงคลนะครับที่น่าจะมาก็คือเลข5กับเลข6เป็นตัวยืนนะ ถ้าเกิดตามความฝันก็คือเป็น51 57 59 61 67 69นั่นเองครับแต่ว่าในสูตรคำนวณมันไม่ถึงมันไม่มี57แล้วก็ไม่มี67นะครับ แต่มี1กับ9เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องให้ครับไม่เสียเวลานะช่วยแชร์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยครับวันนี้อาจารย์มาพูดถึงเรื่องหวยออมสิน ต้นคลิปเลยครับไม่ต้องรอช้านะครับนะ98คนตรงนี้นะครับตามผมนะ ดูนะครับออมสินวันนี้ครับทางเดินเลขนะมันเดิน4 5 6 7ผมก็เข้าใจว่าไม่น่าจะเป็น7นะตามสูตรคำนวณแต่ในความฝันอะ ธูปกับเทียนเป็นแท่งๆอะ7มาได้เหมือนกันครับนะ เด่น5เด่น6เด่น7แหละผมเชื่อว่า5กับ6มากกว่า หางเดียวนะครับออมสินงวดนี้หางเดียวให้5 3 5 2 6 1นะครับหางเดียวนะ บนให้3 5 2ล่างให้6 1นะครับเลขค่อนข้างสวยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นเลขมงคลนะครับที่เป็นองค์ประกอบคือเลข5กับเลข6ด้วยนะครับนะฟันธง5รอง6นะครับนะสำหรับเลขวิ่งหวยออมสินนะครับ5ที่มาได้ก็จะเป็นนะครับดูนะดูตามผมนะเดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตชี้นิดนึงครับ50 51 52 53 59 6ที่มาได้ก็เป็น60 61 62 63 69นะครับแต่จะมีเลข7มาไหมผมบอกไม่ได้แต่ความฝันนะระวังติด57กับ67ไปหน่อยก็ดีเพราะว่าอะไร เพราะว่า จุดธูปจุดเทียนนะมันมีอยู่แค่ แท่งๆอ่ะเลขที่เป็นแท่งๆก็มี7มี1แล้วก็มี9นะครับนะแต่สังเกตไหมว่าครับว่า51กับ59มีนะครับนะดูนะ61 69มีนะครับแต่ผมไม่เขียนให้คือ57กับ67นะครับนะไม่เขียนให้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสูตรคำนวณมันเดินแค่นี้แหละมันเดินแค่0 1 2 3แล้วก็9 0 1 2 3แล้วก็9ชนกับ5 6 7นะครับแต่7เดี๋ยวผมขอดับออกไปแล้วกันนะดับทิ้งไปตัวนึงที่จริง7ก็มาได้แหละแต่ผมว่า5กับ6มากกว่าเพราะว่าอาจารย์มั่นใจเลขมงคลมากกว่าล่ะเพราะว่างวดเลขมงคลมัน10งวดที่ย้อนหลังไปคุณลองดูก็ได้ ใครจะแคปหน้าจอแคปนะครับนะผมขยับให้แล้วนะ ไม่เสียเวลาครับผมให้เลยไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็วงเล็บไปให้ด้วยระวัง6เท่ากับ9นะครับระวังนะผมพูดไว้ก่อนนะเพราะว่าฟันธง5ลอง6อ่ะถ้า6ไม่มามันอาจจะกลับหัวเป็น9เนี่ย ระวัง59ระวัง69หรือใครชอบ9จริงๆก็ซื้อ93 92 91ก็ได้กันไว้แล้วแต่คุณนะแต่ผมบอกเลยว่ามันกลับหัวได้นะ พอผมเคยมาแล้วคำนวณได้5กับ6เนี่ยมา6ไม่6ไม่มานะ แต่ว่ามันกลับหัวเป็น9มันก็จะเป็น93 92 91 90มาแทนแหละ นะแล้วก็69ใครคิดว่า6จะกลับหัวก็ลองซื้อเนี่ย จาก6ก็เป็น9ไป90 91 92 93ไปครับนะแต่ผมไม่พูดถึงเลข5นะเพราะฟันธง5อยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องโอกาส5มาสูงอยู่แล้วนะตัวรองคือเลข6นะครับนะ เลขมงคลครับ มาอยู่แล้วครับ5 6 9มาตัวอยู่แล้ว8นี่ก็เป็นเลขมงคลเหมือนกันแต่ผมก็มองว่า8งวดนี้ไม่เด่นนักนะครับโอเคนะ ฟันธงหางเดียวนะครับ52นะครับนะ352นะครับแล้วก็61 61คือเบอร์มือถืออาจารย์ภูนั่นแหละ เบอร์ใหม่611นะครับเชื่อว่าถ้าไม่มางวดที่แล้วมันไม่มามันต้องมางวดนี้ นะ ชอบ61นะครับมากกว่าแล้วก็52ตรงนี้นะครับนะโอเคครับขอกลับหน้ากล้องกลับนะใครยังไม่แคปหน้าจอรีบแคป นะครับออมสินนะครับงวด1มีนาคมนะออกวันอังคารที่1มีนาคมออกวันเดียวกับหวยไทยนั่นแหละใครจะไปเล่นหวยไทยก็ อาจจะเอาเลขออมสินไปเล่นก็ได้ครับไม่ว่ากันนะแต่เชื่อเหอะมันออกบางทีไม่ออกออมสินมันไปออกไทยก็มีนะ ดูครับงวดที่แล้วออมสินนะผมให้ไว้ก็ออกไทยนะ แปลกเหมือนกันเวลาให้ไทยมันไปออกออมสินก็แปลกนะมันสลับกันได้นะครับระวังนะออมสิน1มีนาคมมันก็ไปหวยไทยได้เหมือนกันครับผมขอกลับหน้ากล้องก่อนครับ ครับผมนะอย่างที่บอกมาแป๊บเดียวผมว่ารู้สึกประมาณ15นาทีก็จะไปละเพราะว่าวันนี้จะไป ปากช่องนะครับนะเดินทางไปบ้าน อาจารย์ก้อยที่ปากช่องนะครับวันนี้ต้องอยู่ที่ จริงๆวันนี้เป็นวันที่ผมต้องเปิดสอน นะเปิดสอนวิชาตัวเลขนะครับแต่เผอิญว่าช่วงนี้โควิด -19 ค่อนข้างจะระบาดหนักนะครับอาจารย์ก็เลยขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะครับยังไม่มีกำหนดนะครับการสอนหลักสูตรตัวเลขชั้นสูงนะครับเลื่อนไปก่อนนะประกาศไปแล้วนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้ประกาศให้กับกลุ่มนักเรียนได้ทราบหมดแล้วว่าใครจะเรียนหลักสูตรชั้นสูงเลื่อนไปก่อนนะผมขอเลื่อนไป1เดือนแล้วกัน ยังไม่กำหนดวันเพราะว่าช่วงนี้โควิด -19 มันระบาดหนักอะ วันละ 20,000 กว่าคนนะมันก็ถือว่าไม่ใช่น้อยนะครับขอบคุณ90กว่าคนที่ติดตามตรงนี้นะครับนะ ครับผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวขอกลับหน้ากล้องแป๊บนะ โอเค จะบอกว่าวันนี้นะผมก็ไม่พูดอะไรมากมายแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปแล้วนะคือออมสินงวดนี้อาจารย์มั่นใจเลยว่าเลขมงคลเข้า เพราะอะไรครับ เพราะว่า จากการนะครับอธิษฐานจิตนะครับสะกดเลขนะครับคราวที่แล้วเฉียดไปแต้มหนึ่ง ให้0กับ9มันออก1นะครับแล้วก็ให้30หางเดียวมันออก31นะครับซึ่งก็เฉียดแต้มไปในออมสินนะแต่งวดนี้อาจารย์มั่นใจว่าไม่เฉียดนะครับเพราะว่า มีการเสี่ยงทายนะครับด้วยวิชามหาเวทหลายๆอย่างนะครับออกมาแล้วเชื่อนะครับว่าเลขมงคลน่าจะติดตัวหนึ่งเพราะว่าเลขมงคลในศาสตร์อาจารย์ภูมิมันจะมี5 6 8 9แต่ว่าเลขคำนวณมันชน5กับ6หนักมากนะครับ ลองมาก็9แต่ว่า9เป็นตัวกลับหัวของ6แล้วกันใครคิดว่า6จะกลับหัวเป็น9ให้ซื้อ60 61 63 6 60 61 63 64ไว้ นะครับเผื่อไว้นะครับมันอาจจะกลับหัวก็ได้แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า ไม่น่าจะกลับหัวอาจารย์น่าจะเป็น6นี่แหละ60ถึง64แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่าจุดคำนวณผมบอกเลยนะว่าเลขต่ำๆมาตัวนึงนะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยมันเดินเลขต่ำมาคือออก81กับ31ถูกป่ะ81กับ13นั้นเดินหน้าถอยหลังยังไงก็ต้องมีเลขต่ำมาอย่างน้อย1ตัวละนะหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ผมก็บอกเลยว่าออมสินกับรัฐบาลไทยออกคล้ายๆกัน ไม่ต้องกลัวครับเลขมันต้องมีเลขต่ำอ่ะนะฟันธงไปเลยว่า0 1 2 3อ่ะรัฐบาลไทยต้องเจอตัวหนึ่งโดยเฉพาะ1ถึง3อ่ะ1 2 3เนี่ยต้องเจอตัวอยู่แล้วนะออมสินก็เหมือนกันออมสินเนี่ยก็1 2 3เจอตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหวยไทยกับหวยออมสินออกคล้ายๆกันนะเลขมันจะมีเลขต่ำๆมาตัวนึงอ่ะส่วนใหญ่อ่ะแต่ว่างวดที่แล้วแปลกนะหวยรัฐบาลไทย เป็นงวดแรกในรอบปีครึ่งเลยก็ว่าได้ที่ไม่มีเลขต่ำเลยนะ รัฐบาลไทยงวดที่แล้วมันออกอะไร97กับ57ใช่ไหมไม่มีเลขต่ำเลยครับต่ำสุดเลข5อย่างเงี้ยมันเป็นเลขที่แปลกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับคุณย้อนหลังไปประมาณ1ปีคุณจะรู้เลยว่ารัฐบาลไทยไม่เคยต่ำ ไม่เคยมีเลขต่ำไม่มานะ เลขต่ำมาทุกงวด แต่เผอิญว่าหวยรัฐบาลไทยงวดที่แล้วน่าจะล็อกกันเกินไปหน่อยนะครับนะ <laughs> ล็อกกันแบบแน่นอนนะครับล็อกกันเนียนๆไปหน่อยนะครับมีคนมาตั้งกระแสดราม่ากับผมเหมือนกันว่า ทำไมต้องบอกว่าหวยล็อก <laughs> คุณก็ลองคิดเอาแล้วกันออกแต่เลขอย่างเงี้ยออกเลขลุงตู่บ้างเลขรอสิบบ้างเลขพระราชินีบ้างอยู่แค่เนี้ยมันก็ไม่น่าจะแปลกใจว่าหวยไทยมันทำไมถึงล็อกบ่อย ก็คุณสังเกตไหมว่าทำไมออกแต่เลขคนดังๆอ่ะเลขคนใหญ่ล่ะคุณลองเข้าใจว่า ถ้าเป็นหวยหุ้นมาสิครับมาผมกินกระเด็นหวยหุ้นอ่ะ แต่หวยรัฐบาลไทยคุณก็รู้อยู่ว่าเป็นหวยลูกบอล ไทยลาวฮานอยเนี่ยมันคำนวณยากครับ เพราะว่ามันเป็นหวยลูกบอลเขาสั่งกดรีโมทเลขไหนก็ได้อย่างที่บอกนะ กดรีโมทก็มีคนที่สั่งการได้ก็ไม่กี่คนหรอกนะแล้วสั่งให้กดเลขตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ครับอย่างที่บอกคือผมบอกเลยนะว่าหวยลูกบอลเล่นได้ครับแต่อย่าเล่นเอาจริงเอาจัง ออมสินรัฐบาลไทยหวยธกสหวย ลาวมาเลฮานอยอะไรพวกนี้เล่นไปเถอะครับขำๆเล่นไปครับแต่ถ้าจะเอาจริงเอาจังนะครับไปเล่นหวยหุ้นเถอะ หวยหุ้นน่ะมันไม่มีใครล็อกหรอก รัฐบาลทุกประเทศเขาไม่อยากล็อกหรอกเพราะมันมีผลประโยชน์เกิดข้องเป็นหลายๆพันล้านหมื่นหมื่นล้าน ทศนิยมตำแหน่งเดียวนะ เคลื่อนไปตำแหน่งเดียวนี่เงินหายเป็นพันๆหมื่นล้านเขาไม่ยอมเสียหรอกนะแต่หวยและลูกบอลคุณต้องเข้าใจอ่ะมันมีคนรู้กับคนไม่รู้นะครับออมสินก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้ว่าหรอกนะล็อกไม่ล็อกไม่รู้แหละแต่ว่าผมคำนวณได้เลขเนี้ย ส่วนคำนวณมันเดิน4 5 6 7อ่ะ ผมมั่นใจว่าเลขมงคลน่าจะมาก็คือ5กับ6 4ก็ไม่ใช่เลขมงคล7ก็ไม่ใช่เลขมงคลไง ผมก็เลยมองว่า5กับ6น่าจะมานะครับรอดูขันน้ำมนต์พรุ่งนี้ ใครอยู่ในกลุ่ม VIP 1ถึง VIP 14กลุ่ม KD 195กลุ่มโควิดก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะแจกขันน้ำมนต์ประมาณ3 ทุ่ม นะขอไลฟ์สดช่วง2 ทุ่มก่อนพรุ่งนี้นะ ก่อนหวยออกวันนึงก็คือวันพรุ่งนี้วันที่28วันสิ้นเดือนนะพรุ่งนี้ ผมจะไลฟ์สด2 ทุ่มและ3 ทุ่มจะลงขันน้ำมนต์ให้ในกลุ่มทุกกลุ่มนะใครไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ผมนะครับรีบเข้านะ ไม่ได้เก็บตังค่ากลุ่มด้วยอยากเข้าก็เข้าอยากออกก็ออกไม่เคยบังคับว่าต้องอยู่หรือต้องไปนะครับใครใครอยากอยู่อยู่ใครใครอยากออกก็ออกครับไม่ว่ากันนะครับมาเอาขันน้ำมนต์นะเลขขันน้ำมนต์ไปก่อนแล้วค่อยออกก็ได้นะครับคืนวันพรุ่งนี้3 ทุ่มตรงนะครับจะมีเลขขันน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งนะ เลขขันน้ำมนต์อาจารย์ภูค่อนข้างแม่นนะ งวดที่แล้วเข้าออมสินด้วยขันน้ำมนต์เข้าทั้งหวยรัฐบาลไทยด้วยนะหลายคนก็เห็นเป็น9เห็นเป็น7เห็นเป็น1เห็นเป็น3อ่ะประมาณ4เลขเนี้ย ที่เห็นกันทุกคนเลยนะ เห็น9เห็น1เห็น7เนี่ยชัดเจนมากแล้วก็3 อีกตัวหนึ่งแต่917มันสูงเป็นเลขตั้งๆเป็นเหมือนแท่งๆอ่ะ ขันน้ำมนต์งวดที่แล้วมันจะเป็นแท่งๆออกไปเลยเป็น9เป็น7แล้วก็เป็น1เป็นแท่งขึ้นไปไม่เนี่ยมันอยู่แค่นี้แหละแล้วก็อีกตัวนึงที่โค้งๆหน่อยก็เป็น3แค่นั้นเองครับมีอยู่4เลขในขันนะ ออมสินก็มา3113ไม่เห็นแล้วครับ รัฐบาลไทยก็มา9779ก็เห็นกันอยู่ครับไม่ได้หนีไปไหนเลขอยู่นั้นเลยนะครับนะแต่ที่บอกคืองวดนี้ขันน้ำมนต์อาจารย์ก็มั่นใจนะครับงวดนี้นะครับขันน้ำมนต์ยังฟรีอยู่นะไม่ได้เสียตังค์นะแต่งวดหน้านะครับบอกไว้ก่อนนะ16 มีนาคมนะครับก็ไม่แน่นะอาจจะมีร่วมบุญขันน้ำมนต์ก็ได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดแม่นขนาดนี้ 2-3 งวดติดกันอาจารย์อยากจะเปิดร่วมบุญเพราะอะไรจะได้ชวนคนไปเอาเงินมาทำบุญกันบ้างเอามาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรกันบ้างเพราะว่าตอนนี้ ศูนย์ปฏิบัติธรรมของอาจารย์ภูยังสร้างไม่เสร็จหรอกเพราะอะไรครับกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับเพราะว่าอาจารย์มีแผนว่าจะใช้วิธีการสร้างปึ้งเดียวเลย คือเก็บครบปุ๊บ สร้างลานจอดรถสร้างเรือนนอนนะครับปึ้งเลยนะครับทีเดียวเลยนะไม่ต้องแบบว่า สร้างไปครึ่งนึงแล้วเงินยังไม่พอสร้างไปครึ่งหลังแล้วอย่างเงี้ยเงินเกิดหมดพอดีต้องมารอครึ่งหลังพอดีฝนฟ้ามาอะไรมาก็พอดีพังไปหมดพอดีนะครับนะผมก็เลยบอกว่าเสร็จเงินครบแล้วสร้างทีเดียวดีกว่ากำลังเก็บเงินนะครับช่วงนี้นะเขาเก็บได้ประมาณ200,000แล้วตอนนี้นะก็คือเก็บอีกสักหน่อยนึงก็คงจะได้แล้วล่ะนะ ก็รอผมเก็บไปหน่อยแล้วกันก็ตอนนี้เดี๋ยวผมคิดแล้วถ้าเกิดว่างวดนี้ขันน้ำมนต์เข้านะก็จะถือว่าขันน้ำมนต์เข้า3งวดติดแล้วนะ เข้าทางออมสินเข้าทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวงวดหน้านะครับอาจจะมีร่วมบุญนะครับเลขขันน้ำมนต์กันอีกก็ได้เพราะว่าอะไรที่มันดีที่มันทำให้เราเกิดประโยชน์อ่ะผมก็ทำนะอยากให้ร่วมบุญกันอยากให้มีโชคมีลาภกันนั่นแหละเรื่องของเรื่องร่วมบุญก็100 200 300ไม่เกินนะไม่เกิน300หรอกมั้งขันน้ำมนต์100 200อะไรอย่างเงี้ย จะได้ช่วยกันสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมชั่วคราวนะครับให้กับอาจารย์ภูเพื่อใช้ในการสร้างคนนะครับให้มีคุณภาพสร้างคนให้เป็นคนดีมีคุณภาพในสังคมนะครับกับผมอาจารย์ภูนะโอเคครับผมครับออมสินอาจารย์ก็พูดแล้วนะฟันธง5รอง6นะครับเชื่อว่านะครับเลขมงคลต้องมาอยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับงวดนี้เพราะ10งวดย้อนหลังไปนะครับ5 6 9 8มากันตลอดนะครับ9งวดใน10งวดนะครับ มีแต่5 6 8 9 5 6 8 9เป็นตัวยืนทั้งนั้นเลยครับอันงวดนี้ผมขอวินิจฉัยนะว่า ถ้า5กับ6ไม่มาจริงจะกลับหัวเป็น9 6จะกลับหัวเป็น9แค่นั้นเองครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ผิดพลาดนะ5กับ6นี่แหละ คือตัวต้องมานะครับส่วน8อาจารย์มองข้ามไปแล้วมองว่า8งวดนี้ถ้าจะมาก็น่าจะไม่ใช่หวยออมสินนะ แต่ถ้าจะมางวดนี้ก็น่าจะเป็นรัฐบาลไทยมากกว่านะครับนะแต่ว่าออมสินจะเด่น5 6 9รัฐบาลไทยผมแง้มให้หน่อยก็ได้มันจะเด่น7กับ8แล้วก็6นะครับ6 7 8งวดนี้รัฐบาลไทยน่าจะเจอตัวหนึ่งนะ6 7 8รัฐบาลไทยตัวเจอตัวหนึ่งส่วนออมสินจะเป็น5 6 9จะมีตัวชนกันตัวหนึ่งคือเลข6นะบอกไว้ก่อน ออมสินเนี่ยจะไปชนกับเลขรัฐบาลไทยคือเลขเดียวคือเลข6พอออมสินเด่น5 6 9รัฐบาลไทยจะเด่น6 7 8เห็นไหมมันก็จะติดกันแค่ชนที่เลข6ตัวเดียวนะครับก็ไม่แน่ครับถ้าเกิดออมสินมันไม่มา6มันอาจจะไปออกไทยนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูนะอย่างเงี้ยเห็นปะ นะครับเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดูอีกทีนึงก็จะไปแล้วนะกลับอีกทีใครมาช้าก็ลองมาแคปดูหรือใครมาฟังย้อนหลังก็ยังได้เลยครับนะผมจะไปแล้วนะผมจะเดินทางไป ปากช่องแล้วนะครับนะเพราะว่าปากช่องกับโคราชก็ห่างกันประมาณ80กว่าโลเหมือนกัน นะก็จะขับรถอย่างมีสติแล้วกันเนาะค่อยๆไปนะอันตรายช่วงนี้นะ หลายๆอย่างครับนะดูนะ ออมสิน1 มีนาคม 2565นะครับออกประมาณบ่ายโมงนะครับนะ ฟันธง5รอง6นะครับเด่น5รอง6นะครับนะ หางเดียวครับ352นะครับกับ61นะครับระวังนะรัฐบาลไทยก็เหมือนกัน รัฐบาลไทยมันจะเด่น6 7 8อ่ะคุณระวังแล้วกันถ้า6มันมาเนี่ย ถ้าไม่ออกออมสินมันก็ออกรัฐบาลอ่ะแต่ผมเชื่อว่าออมสินถ้า6ไม่มาก็9มีอยู่แล้วล่ะ นะครับ5ที่มาได้ก็เป็น50 51 52 53 59 6ที่มาได้ก็เป็น60 61 62 63 69เน้นๆไปเลยนะ51 52 53 61 62 63ตัวนี้คือตัววงกลมเนี่ย เน้น51 52 53 61 62 63ประมาณนี้อย่าลืมกลับนะครับนะเล่นหวยไม่กลับนี่ตับแตกนะ บอกไว้ก่อนครับครับผมครับก่อนไปอาจารย์ขอพูดถึงเรื่อง ขอแสดงความเสียใจกับดารานักแสดงนะครับที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะครับคือคุณน้องแตงโมนะครับนะที่เสียชีวิตไปจาก เหตุการณ์นะครับที่ว่าตกเรืออะไรนี่นะผมก็ขอความแสดงความเสียใจไปกับญาตินะครับแล้วก็คนที่ติดตามนะครับน้องเขานะครับก็บอกว่า วันนี้ผมขอพูดเรื่องน้องแตงโมนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนก็น่าจะจบไปแล้วพูดไปหลายคลิปคลิปนี้บอกเลยว่าขอพูดนิดนึงนะครับไม่ได้เกาะกระแสนะ ก็คือผมก็รู้สึกเสียใจนะครับคนในวงการบันเทิงเราก็ปีนี้ก็มีข่าวไม่ดีนะครับบ่อยนะครับก็จะขอพูดในเชิงธรรมะสอนใจคนนิดนึงก็คือ ในฐานะที่อาจารย์ภูก็เป็นนายเรือมาก่อนนะ เคยทำงานอยู่ในเรือสินค้านะครับบรรทุกน้ำมันบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็เรือฝึกการทำการบนเรือนะครับช่วยชีวิตคนในทะเลหรือว่าในน้ำก็เคยฝึกมาก็มากนะครับในหลักสูตรของนายเรือนะครับนะพูดตรงๆเลยว่าหลักสูตรนี้มันสอนผมให้รู้สึกว่าความปลอดภัยทางทะเลความปลอดภัยทางน้ำเนี่ยประเทศไทยนะครับ อย่าให้ความสำคัญกับน้อยมากนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ คนขับเรือนะครับ ไม่มีใบอนุญาตอันนี้ก็ข้อแรกก็คือผมพูดเลยว่าไม่ควรจะมีนะครับมันเป็นอุทาหรณ์สอนใจเรานะครับผมเองเป็นนายเรือนะ ผมมีใบอนุญาตในการขับเรือทุกชนิด นะครับ ที่อยู่ในท้องน้ำนะครับนะคนไม่มีใบอนุญาตเนี่ยมันก็ไม่ควรไปขับเรืออยู่แล้วครับพวกนี้นอกจากไม่มีใบอนุญาตแล้วก็ไม่มีจิตสำนึกนะครับในการเป็นคนขับเรือด้วย ผมไม่อยากจะว่าอะไรมากมายนะเอาว่าผมพูดกลางๆแล้วกันว่าหนึ่งนะครับคนที่ขับเรือต้องผ่านการฝึกอบรมนะครับ ในหลักสูตรการขับเรือนะครับมานะครับแล้วมีใบอนุญาตด้วยข้อที่หนึ่งนะ คุณจะได้รู้จักความปลอดภัยอะไรยังไงบ้างไม่ใช่ว่าคนลงเรือไปเต็มไปหมดเสื้อชูชีพไม่ใส่สักคนเนี่ย มันไม่ควรอยู่แล้วครับข้อที่หนึ่งนะมันเป็นอุทาหรณ์ครับนะสอนใจเราเลยนะเป็นประสบการณ์ที่พวกคุณต้องจำอ่ะ ข้อที่หนึ่งลงเรือทุกชนิดนะครับต้องใส่เสื้อชูชีพ ห้ามถอดเสื้อชูชีพเด็ดขาดจนกว่าจะถึงฝั่ง จึงถอดได้นะข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองนะครับ คนขับเรือนะครับหรือคนที่บังคับการเรือต่างๆนะครับต้องมีใบอนุญาตนะครับถ้าไม่มีใบอนุญาตคุณไปขับ ข้อที่หนึ่งคือมันขับไม่ยากหรอกการฝึกขับเรือมันขับไม่ยากหรอกแต่ขับให้ปลอดภัยเดินเรือด้วยความปลอดภัยมันเป็นสิ่งที่ต้องตระหนักนะครับ การเสียชีวิตแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับใครอีกนะครับถ้าคุณมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ต่อ ชีวิตและทรัพย์สินของคนนะครับที่อยู่บนเรือ ผมถูกสอนมาในลักษณะของนายเรือผมจะเล่าให้ฟังนะ ข้อที่หนึ่งหรือก็คือว่ารักษาทรัพย์สิน และชีวิตของเรือและคนในเรือ ทรัพย์สินในเรือและคนบนเรือคือทรัพย์สินนะครับ ทรัพยากรมนุษย์ก็คือคนนะครับ สินค้าบนระวางสินค้าที่ผมโหลดมาไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือตู้คอนเทนเนอร์ก็คือทรัพยากรของมนุษย์นะครับที่มีคุณค่าเช่นกันนะครับชีวิตคนและสินค้าบนเรือนะครับและรวมทั้งตัวเรือด้วยนะ คือทรัพย์สินที่นายเรือทุกคนต้องรับผิดชอบนะครับคนที่บังคับการเรือผู้บังคับการเรือทุกคนต้องรับผิดชอบผมเนี่ย นะครับเป็นผู้ช่วยนะครับต้นเรือเป็นต้นหนมาก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยขึ้นตำแหน่งเป็นต้นเรือเลยก็ตามแต่นะครับแต่ก็เคยนะครับได้รับการทาบทามให้เป็นต้นเรือคือรองกัปตัน ในครั้งที่ออกจากเรือมานะครับหนึ่งครั้งแต่ก็ไม่ได้รับตำแหน่งนั้นคือออกมาทำงานส่วนตัวที่บนบกก่อนบอกเลยว่ามันเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะ ทุกครั้งที่ลงเรือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือเล็กเรือกลางเรือใหญ่หรือเรือท่องเที่ยวเรือแจวเรือจ้างทุกอย่าง รวมทั้งเรือสปีดโบ๊ทก็ตามนะครับข้อที่1นะครับลงไปบนเรือแล้วนะครับไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น ต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งนะครับหรืออย่างน้อยๆที่สุดหากคุณต้องการจะละเมิดข้อบังคับทางเรือ คุณควรจะคล้องแขนเอาไว้ นะครับคล้องแขนเอาไว้คืออะไร หากคุณพลาดตกน้ำไปอย่างน้อยๆที่สุดไอ้ที่คุณคล้องเอาไว้ที่แขนคุณน่ะ มันยังรั้งตัวคุณนะครับให้ตกไปในน้ำและมีแขนคุณติดเสื้อชูชีพไปเนี่ย คุณยังสามารถเกาะเสื้อชูชีพลอยน้ำไว้ได้นะครับแม้น้ำจะเป็นน้ำวนน้ำหมุนหรือมีตะพักน้ำอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณจะเกาะเสื้อชูชีพไว้โอกาสที่คุณจะลอยไปและตะโกนให้คนช่วยมีสูงทีเดียวครับ ไม่ว่าเรือจะลอยน้ำจะไหลไปขนาดไหนนะครับคุณจะยังเกาะเสื้อชูชีพและตะโกนร้องให้คนช่วยได้นะครับถ้าคนได้ยินเสียงคุณร้องตะโกนแล้วก็ผมเชื่อเรือเล็กทุกลำที่เห็นอยู่ละแวกนั้นนะครับแม้กระทั่งเรือสินค้า หรือโป๊ะ ที่เขาลาก สินค้ามาก็เถอะเขาจะจอดช่วยคุณครับ ด้วยวิธีการที่เขาฝึกมานั่นแหละทุกคนนะครับที่เคยฝึกมาทางน้ำทางทะเลก็ตามนะครับแม้กระทั่งผมเองเนี่ยนะผมพูดตรงผมเป็นลักษณะผมเป็นนายเรือถ้าความรู้สึกผมนะ ถ้าเป็นคนตกน้ำสิ่งแรกที่ผมทำคืออะไรวะ ถ้าผมมีเสื้อชูชีพอยู่ใกล้ๆผมจะโยนเสื้อชูชีพไปก่อนแล้ว สองผมจะเกี่ยวเสื้อชูชีพแล้วติดมือลงไปครับ คือแปลว่าผมจะต้องหยิบเสื้อชูชีพไปด้วยหนึ่งตัวแม้จะใส่ทันไม่ทันก็ตามมีผู้หญิงหรือเด็กหรือผู้ชายก็ตามตกน้ำไปเนี่ยสิ่งแรกโยนเสื้อชูชีพเขาก่อน สองคุณโดดตามเข้าไปพร้อมเสื้อชูชีพตัวนึงที่ถืออยู่ในมือ ผมอาจจะไม่มีทางใส่ทันเพราะว่าผู้หญิงบางคนหรือผู้ชายบางคนหรือเด็กบางคน ตกน้ำไปแล้วเราบนใส่เสื้อชูชีพไม่ทันครับ ช่วยเขาไม่ทันแน่นอนแต่ผมโดดตามไปเนี่ย เกี่ยวเสื้อชูชีพไปแล้วหนึ่งตัวอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราโดดไปแล้วเนี่ยจับตัวเขาได้ปุ๊บเรายังมีโอกาสที่จะใส่เสื้อชูชีพในน้ำได้นี่คือฝึกมานะ และสามารถที่จะพาเขาขึ้นมาบนบกหรือเกี่ยวเขาไว้ให้ลอยอยู่บนน้ำได้ นะครับแต่เสียดายครับบนเรือนั้นคงจะไม่มี บุคลากรนะครับทางทะเลหรือบุคลากรทางน้ำที่ฝึกมาอย่างดีนะครับแบบผม หรือแบบเพื่อนๆผมหรือรุ่นน้องผมที่ฝึกมาแบบนั้น ถ้ามีผมเชื่อว่าน้องแตงโมจะไม่เสียชีวิต พอทุกครั้งที่เห็นคนตกน้ำไปนะครับถ้าเป็นการตกน้ำปกตินะ สามารถที่โยนชูชีพไปก่อนแล้วเราก็โดดตามไปพร้อมเสื้อชูชีพเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าโดดตามไปเสื้อชูชีพเราก็ไม่มีนะ เพราะว่าถ้าเราไปเกี่ยวกับอะไรหรือเจอน้ำวนหรือเจอกระแสน้ำที่แรงเราก็ไปไม่ได้เหมือนกันแต่หากเสื้อชูชีพตกไปแล้วหนึ่งอันเขาเกี่ยวไม่ทันอย่างน้อยเราเนี่ยสามารถที่จะพยุงตัวเองไปหาเขาได้แล้วก็ใส่เสื้อชูชีพหรือไม่ใส่ก็ยังสามารถเกาะเสื้อชูชีพลอยน้ำช่วยน้องเขามาได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะพูดว่าอย่าประมาทครับ ในน้ำนะครับไม่สามารถยืนได้ ถ้าคนว่ายน้ำเป็นนะครับถ้าเป็นตะคริวคุณก็ตายได้เหมือนกัน เป็นตะคริวข้างซ้ายเดี๋ยวพักคุณก็จะเป็นตะคริวข้างขวาได้เพราะคุณจะตกใจแล้วก็เกิดอาการเกร็งนะครับยิ่งถ้าน้ำเย็น ช่วงนี้หน้าหนาวน้ำเย็นเป็นตะคริวง่ายมาก ต่อให้ว่ายน้ำเป็นก็อาจจะไม่รอดครับ ดังนั้นบอกเลยว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ สอนใจครับสำหรับคนที่ชอบทำงานบนเรือหรือว่าคนที่ชอบลงเรือหรือทำงานเกี่ยวข้องกับเรือโดยเหตุการงานที่จำเป็นก็ตามนะครับขอฝากไว้ครับอย่าประมาทในการใช้ชีวิต คุณเกิดมานะครับกว่าพ่อแม่คุณจะเลี้ยงคุณมาจนโตขนาดนี้ได้ ความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ศักยภาพในชีวิตของคุณมีมากมายอย่าไปทิ้งกลางทะเลหรือทิ้งกลางแม่น้ำเลยครับ เชื่อผม เสื้อชูชีพนะครับไม่ใส่เกี่ยวแขนไว้ก็ยังดี คุณจะละเมิดข้อตกลงทางทะเลหรือทางน้ำหรือว่ากฎระเบียบทางเรือไม่เป็นไรอย่างน้อยเกี่ยวแขนไว้ก็ยังดี พลาดพลั้งสะดุดอะไรตกไปอย่างน้อยเสื้อชูชีพเกี่ยวแขนคุณอยู่คุณจะยังลอยตัวได้ครับนะหรือคนจะช่วยชีวิตคนตกน้ำก็ตามคุณไม่ต้องตกใจ ถ้าคุณมีอะไรที่ลอยน้ำได้แม้คุณไม่มีเสื้อชูชีพก็ตามที่เกี่ยวแขนคุณไว้คุณสามารถโยนกระป๋องกระถังอะไรที่มันลอยได้ลงไปก่อนนะครับแล้วคุณก็โดดไปช่วยเขาแล้วคุณก็เกี่ยวเกาะกระป๋องเอาไว้หรือพยายามเกาะเกี่ยวกระป๋องเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นผมนะครับสิ่งแรกที่ผมต้องทำคือ ผมต้องเกี่ยวชูชีพไว้ก่อนแหละอย่างน้อยนะเพราะน้ำมันแรงน้ำมันไหล แล้วเราก็พยุงตัวเขาหรือคุณคนนั้นขึ้นมาให้ที่ตัวเราให้ได้ ถ้าเขาตกใจทำยังไงนะครับ ให้ล็อกที่คอเขานะครับแล้วหันหลัง ให้เขาหันหลังนะครับ แล้วเราเกี่ยวที่คอเขาแล้วดึงขึ้นมานะครับให้ตัวเขาพ้นจากน้ำแล้วบอกให้เขาหยุดความตกใจให้เขาหยุดและมีสติ นะครับ เราเกี่ยวคอเข้ามาแล้วล็อกไว้เนี่ยนะครับเหมือนเราล็อกแบบมวยปล้ำอะล็อกเอาไว้ปุ๊บเนี่ยบอกเขาว่าให้มีสติเราช่วยคุณไว้แล้วผมว่ายน้ำเป็นนะฉันว่ายน้ำเป็นนะคุณอยู่นิ่งๆฉันจะพาคุณไปเข้าฝั่ง หรือรอให้คนมาช่วย ถ้าเราล็อกคอเขาไว้แล้วหันหลังนะครับด้านหลังเขาจะไม่สามารถขยับมือหรือเท้ามาโดนเราได้นะครับดิ้นขนาดไหนก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดสุดท้ายจริงๆล็อกคอแล้วก็เอาไม่อยู่เขาตัวใหญ่กว่าเราหรือมีแรงเยอะให้คุณชกไปที่ท้องครับตรงกลางนะครับให้เขาจุกไปเลยก็ได้ พอเขาจุกปุ๊บเนี่ยเขาจะนิ่งแล้วเขาจะเกร็งตัวใช่ไหม แล้วคุณก็สามารถล็อกคอเขาข้างหลังแล้วไปว่ายอยู่ข้างหลังแล้วก็ลากเขาไปที่ฝั่งหรือว่าเรียกให้คนมาช่วยได้ครับนี่คือหลักการในการช่วยชีวิตคนนะครับซึ่งอาจารย์ภูนั้นถูกฝึกมานะครับในลักษณะของการดำรงชีพในทะเลและการกู้ภัยทางทะเลนะครับกับโรงเรียน นายเรือนะครับพาณิชย์นาวีนะครับสมุทรปราการที่ผมเรียนมา ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีได้สอนพวกเรานะครับในการช่วยชีวิตคนในการ ดำรงชีพและก็อาศัยอยู่ในกลางทะเลแม้แต่มี อยู่บนกลางทะเลเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่ตายนะครับอยู่เป็นวันๆก็ไม่ตายนะครับถูกฝึกมาแบบนั้นดังนั้นบอกเลยว่าการลงเรือหรือการทำงานบนเรือทุกครั้งนะครับต้องตระหนักถึงความสำคัญ ของความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งครับ ความปลอดภัยของคนในเรือสินค้าในเรือนะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่บนเรือทั้งหมดนะครับนะแต่คดีนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมหรือคดีอำพรางหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือ ผมอยากจะพูดว่า อยากให้คนทุกคนนะครับที่ลงเรือนั้น มีนะครับความรับผิดชอบต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองและผู้อื่นนะครับรวมไปทั้งการป้องกันภัยทางทะเลก็คือว่าทางน้ำหรือทางทะเลก็ตามนะครับผมขอพูดคำว่าทางน้ำทางทะเลแล้วกันเพราะว่าผมฝึกมาแบบนายเรือใช่ปะสินค้า นะครับซึ่งไม่ใช่เรือทหารหรอกเป็นเรือสินค้านี่แหละแต่เราก็ฝึกแบบ นายทหารนั่นแหละครูฝึกของเราอาจารย์ของเราทั้งหมดก็ประมาณ 90% ก็มาจากโรงเรียนนายเรือทหารนั่นแหละครับนะ คือมาจากหน่วยพิเศษหน่วยเรนเจอร์หน่วยต่างๆซีลต่างๆก็มาฝึกเรานะครับบอกเลยว่าการฝึกการลงที่ในทะเลนั้นสำคัญนะครับผมถูกสอนมาว่า ทุกครั้งที่เราอยู่บนเรือทุกครั้งที่เราก้าวลงเรือนะครับ นั่นคือมีความเสี่ยงเกิดขึ้นในชีวิตและทรัพย์สินแล้วเพราะในน้ำมันไม่สามารถไปไหนได้นะครับเราลอยตัวอยู่ในน้ำได้ไม่นานนะครับ ในความเป็นจริงนะครับดังนั้นบอกเลยว่าเสื้อชูชีพสำคัญครับ ลงเรือทุกครั้งนะครับ อย่างน้อยๆคุณทำงานที่เรือต้องมีการข้ามฝั่งอย่างที่กรุงเทพนนทบุรีเนี่ยจะต้องมีการข้ามฝั่งด้วยเรือข้ามฟากใช่ไหม ถ้าน้ำนนหรืออะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าที่คุณถือมาทำงานนะครับอย่างน้อยๆควรจะมีกระป๋องน้ำสักกระป๋องหนึ่งเอาไว้ลอยตัวอย่างน้อยๆกระเป๋าถือผู้หญิงเนี่ยผมว่าใหญ่พอจะใส่กระป๋องน้ำสักกระปุกหนึ่งอย่างเช่น สมมติแล้วกันนะครับ อาจจะมีกระป๋องน้ำอย่างเงี้ยอยู่สัก2กระป๋องนะครับ นะ แล้วก็มัดเชือกก็ได้นะครับเอาไว้นะครับเป็นกระป๋องเปล่านะหรืออย่างน้อยเป็นกระป๋องใหญ่ๆกระป๋องขวดน้ำขวดใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับติดตัวไว้ในกระเป๋าสักหน่อยเพราะเวลาที่คุณโดดน้ำหรือจกโดดน้ำไปเมื่อไหร่ถ้าคุณคว้ากระเป๋าคุณที่มีตัวนี้ลอยอยู่นะ อยู่เนี้ยมันจะลอยตัวได้นะครับกระเป๋าคุณจะลอยน้ำนะครับหรือถ้าเกิดคุณสามารถคว้าจากกระเป๋ามาได้ คุณจะเกาะ2กระป๋องเนี่ยลอยน้ำไปได้ครับอย่างน้อยๆถ้าคุณว่ายน้ำจนเหนื่อย แล้วนะครับคุณยังเกาะกระป๋องลอยตัวไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ว่ายน้ำไม่เป็นอย่างน้อยๆสุด คุณจะสามารถเกาะเอาไว้ที่รักแร้คุณหรือว่าเกี่ยวไว้ที่ตัวคุณแล้วก็ยังตะโกนเรียกคนช่วยได้สักระยะหนึ่งแหละเพราะว่าน้ำ นะครับกับอากาศนะครับมันไม่เข้ากันนะครับน้ำหรือความเนี่ยมันเป็นกระป๋องที่มีน้ำมีอากาศอยู่ข้างในใช่ไหมไม่มีน้ำอากาศจะลอยตัวขึ้นเหนือน้ำอยู่แล้วครับดังนั้นบอกเลยว่าถ้าคุณมีกระป๋องน้ำนะครับ ติดตัวไปครับ สามารถลอยตัวในกลางน้ำได้ไม่ว่าคุณจะมีเสื้อชูชีพหรือไม่กระป๋องน้ำพวกนี้มันจะเป็นอากาศดังนั้นมันจะลอยอยู่ผิวน้ำคุณจะเกาะมันได้ระยะหนึ่งแหละ แล้วคุณตะโกนเรียกคนช่วยได้นะครับนี่คือหลักการนะใครลงเรือบ่อยๆนะครับไม่มีเสื้อชูชีพไม่เป็นไรพกกระป๋องน้ำไปครับ จะเป็นกระป๋องใหญ่ๆสักหน่อยหรือว่าเป็น2กระป๋องมัดติดกันอย่างเงี้ยเป็นกระป๋องเปล่านะใส่กระเป๋าเดินทางเกินกระเป๋าถือผู้หญิงไปก็ได้นะผมเชื่อว่ามันใส่ได้นะครับนะใส่ไว้หน่อยเพราะว่ามันลอยน้ำได้นะกระป๋องพวกนี้ถึงไม่มีเสื้อชูชีพเราก็สามารถลอยน้ำได้ครับผมครับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับการพูดถึงเรื่องหวยออมสินนะมาแจกฟรีกันวันนี้และพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามครับ 2 ทุ่มตรงไลฟ์สดหวยรัฐบาลไทยนะครับแจกฟรีทั้งประเทศ และขันน้ำมนต์นะครับแจกฟรีในกลุ่ม VIP เท่านั้น ใครไม่เข้ากลุ่ม VIP รีบเข้านะเพราะพรุ่งนี้3 ทุ่มตรงจะมีเลขขันน้ำมนต์ที่แม่นมากๆนะครับหลายงวดติดๆกันแล้วนะครับครับผมวันนี้ขอฝากนะครับอุทาหรณ์สอนใจนะครับคนที่ชอบ หรือคนที่มีทำงานทางทะเลหรือทำงานทางน้ำ ที่มีการโดยสารโดยเรือนะครับนั่งรถนั่งเรือโดยสารหรือว่าเรือท่องเที่ยวหรือเรือ ทำงานก็ตามแต่นะครับ อย่าประมาทครับ อุปกรณ์ชูชีพนะครับควรจะมีติดไว้หรืออย่างน้อยที่สุดคุณต้องมีกระป๋องน้ำ2-3 กระป๋องที่มัดเป็นแพได้อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ นะเพราะกระป๋องน้ำมันมีอากาศอยู่ข้างในนะครับมันจะลอยตัวเหนือผิวน้ำเสมอนะครับอาจารย์ขอฝากไว้สำหรับอุทาหรณ์สอนใจในครั้งนี้นะครับและขอความแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวนะครับคนที่เกี่ยวข้องนะครับใกล้ชิดกับน้องแตงโมมาที่นี่ด้วยครับครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ